อันนี้นะคะเอื้องโมก เอื้องโมกยาวหลายเมตรนะคะ แต่ว่าพวกเราตัดเอาแค่ยอดมันประมาณหนึ่งศอกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าบางคนบอกว่าเรานี่ทำลายธรรมชาติ ประเทศชาติไม่จริงเลยนะคะ เพราะเราตัดไปหนึ่งกิ่ง มันจะแตกออกมาสองสามกิ่งนะคะ เราสามารถเก็บได้ทุกปีอึ๊บ อย่างนี้นะคะ เราสามารถเก็บได้ทุกปี อันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเก็บให้ดูเนาะตัวอย่าง อันนี้นะคะ เก็บมาแค่หนึ่งศอกนะคะ แต่ว่าก้านเขายังอยู่ข้างบนอีกต้องเป็นเมตรเมตรสองเมตรนะคะ เขาสามารถแตก ได้ตลอดทั้งปี เราเก็บมาหนึ่งยอด เขาสามารถแตกไปอีกสองยอดเลย นะคะ
อย่างต้นกล้วยต้นไม้ด้วย
อันนี้นะคะ ดอกเขาเนาะ เก็บต่อ เดี๋ยวลูกค้ารอนาน